โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์โชว์ลูกอะไรอะอาการอะไรเนี่ยกลมไปแล้วตอนเนี้ย
เป็นนกแก้วขนาดเล็กเป็นเพศผู้อายุประมาณ3เดือน อันนี้เริ่มพูดได้แล้วอันนี้เรียกพ่อครับได้แล้ว
3 เดือน ค่ะ โอ้โห3 เดือนเก่งแล้ว
1 คำ พ่อครับแล้วนี่จะมีด่างนะตัวนี้สวยอยู่ตัวขนกำลังขึ้นเป็นลูกนก
ค่ะ
ด่างสวยมาก มีเลือกหลายตัวครับอ้วนๆล้วงลังมาก็หลายตัวตัวอ้วนตับๆเลยครับผม
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่เท่ากันหมดเลยใช่ไหมพี่
ขายตัวเล็กก็ราคาลดลงมาอีกหน่อยครับผมมีเหลืองแล้วก็มีมุกครับผมแล้วก็มีพาย
3,500
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ700-800
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้ว sun conure นะครับผมอายุตั้งแต่3อาทิตย์ถึงประมาณ1เดือนนิดๆครับผม อันนี้ก็ยังไม่ทราบเพศใช่ครับอันนี้ราคาตัวละ
ตัวนี้มีเยอะเหมือนกันนะ
3,500 บาทครับผม
ตอนนี้เป็น 3,500 แล้วนะ
ใช่ราคาขึ้นมา
ค่ะ
หน่อยหนึ่งครับผม เพราะว่าราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงตามตลาดต่างประเทศด้วยตลาดจีนด้วยครับผม
ค่ะ ช่วงนี้ยังมีเข้ามาตลอดไหมคะ
ที่ร้านก็มีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับ sun conure ก็มีเข้ามาทุกอาทิตย์เลยครับผม
ค่ะ วันนี้นี่ก็มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีเลือกหลายตัวครับอ้วนๆล้วงลังมาก็หลายตัวตัวอ้วนตับๆเลยครับผม
ค่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่เท่ากันหมดเลยใช่ไหมพี่
ขายตัวเล็กก็ราคาลดลงมาอีกหน่อยครับผมตัวเล็กก็
3,500
3,300 ตัวใหญ่ก็ 3,500 ครับ อ้วนตับๆเลย
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนก cockatiel นะครับผมอายุประมาณ1เดือนนิดๆนะครับผม มีเหลืองแล้วก็มีเหลืองแล้วก็มีมุกครับผมแล้วก็มี pied อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ700-800 บาทครับผม อันนี้ค่อนข้างเหลืองเยอะเลยชุดนี้สวยมาก
ใช่เหลืองเยอะเลยอะค่ะสีเหลืองสวยเลยอะ
ใช่ครับเหลือง สวยมาก ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนก
ค่ะ
cockatiel แล้วก็นี่คละกันอยู่จะมี forpus มี sun conure จะเป็นนกไซส์หัดแทะอายุประมาณ3เดือนครับ
ค่ะ
หัดแทะป้อนเสริมมีค่อนข้างหลายตัวเลย
โห sun size นี้เท่าไหร่อะพี่
ไซส์นั้น4,000ครับผม
อ๋อ sun size นี้นะ 4,000
ใช่อายุประมาณ3เดือน cockatiel ก็ประมาณ3เดือนครับบินได้หมดแล้วแล้วก็กินเลี้ยงได้แล้ว
ค่ะ
cockatiel ไซส์นี้ก็อยู่800-900ครับ ราคาก็ไม่แรงจับต้องได้อันนี้ป้อนเสริมเช้าเย็นได้ครับผมสวยๆมีแก้มเหลืองนะ แก้มพาสเทล
อ๋อแก้พาสเทลนะครับ
ใช่ครับผม
ข้างในมี forpus ด้วยไหมพี่
มี forpus ด้วยครับผม
ค่ะราคายังไงกันบ้างคะพี่
forpus นี่ก็มี ตัวละ400-500ครับพวกพาสเทลพวก
<laughs> มีตัวป่วนมาแกล้งกล้องด้วย <laughs> ค่ะ
พาสเทลก็สวย
เท่าไหร่พี่
อันนั้น500ครับ forpus
ค่ะ แล้วอีกสีหนึ่งเนี่ยแหละคะพี่
ส่วนนั้นจะเป็นเลิฟเบิร์ดครับสวยมาก
อ๋อเลิฟเบิร์ดนั่นก็สวยนะ
ใช่อันนั้น300ครับผม
ค่ะ
จอกสีครีมๆนวลๆ
อุ้ยดูดิเขาเชื่องอ่ะนี่ออกมาหากล้องอ่ะเมื่อกี้ปีนกล้องใหญ่เลยเนี่ย <laughs> ตัวป่วน
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อน cockatiel อายุประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับผมอันนี้ก็ป้อน3มื้ออยู่แต่ก็เริ่มหัดแทะบ้างแล้ว
ค่ะ
มีสีขาวมีมุกครับผมราคาก็อยู่800-900ครับ700ถึง900ราคาก็ตามไซส์ครับผม
สีขาวเท่าไหร่อะพี่
ขาวไซส์นี้ก็900ครับอันนี้ก็เริ่มบินได้แล้วนะไม่ใช่เริ่มบิน
<laughs> เริ่มบิน
อันนี้ดูหงอยๆอย่างนี้บินปลอเลย
<laughs> หงอยที่ไหนแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นการแอปเป็นหงอยๆอ่ะเดี๋ยวพอเผลอๆนี่พรวดเลย
อ๋อ <laughs> แกล้งเหรอแกล้งเหรอ
ใช่
สีเหลืองเท่าไหร่พี่ข้างใน
สีเหลืองนั้น700ครับผม
ค่ะ
ไซส์จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งอันนั้นยังบินไม่ได้ครับ
ยังขอกินนะเนี่ยฮะใช่ไหมลูกฮะฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง cockatiel ตอนนี้
เชื่องๆนี้ก็สวย ก็ที่ร้านก็ขายได้เรื่อยๆทุกอาทิตย์ครับผมมีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับแต่ที่นี้ลูกป้อนยังไม่มีเข้ามาลูกป้อนเล็กๆยังไม่มีเข้ามาครับ
วันนี้หนูไม่เจอ green cheek เลย
กินชิคหมดไปน่าจะ2วันได้แล้วครับ
อ๋อเป็นไงบ้าง green cheek ตอนนี้
ใช่อันนี้ กินชิคนี่ก็ราคาสูงขึ้นครับขยับขึ้นมาตอนนี้ลูกป้อนก็อยู่ใช่ครับลูกป้อนก็อยู่ตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,500 ตอนนี้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ไม่เจอเลย
ลูกป้อนก็แรงระแคงขึ้นใช่ครับ วันนี้ไม่มีเหลือเลย เมื่อวานเขาเพิ่งขายไปเนี่ยเมื่อวานมีพายแดงๆ
พายแดงๆเท่าไหร่พี่ตอนนี้
เมื่อวานขายไป 1,200
พายแดงๆ
ใช่ลูกๆเป็นลูกป้อนอยู่นะคนน้ำหนาม
normal เท่าไหร่ green cheek อะ
น้องมันก็อยู่ประมาณ1,000ตอนนี้ขายอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นราคากันหมดแล้ว1,000 กว่าแล้ว 1,200 1,300 อะไรประมาณนี้ครับ
แล้ว blue เข้มอ่ะ
ปลูกเข้มยิ่งหายากเลยตอนนี้ครับ
หายากนะราคาสูงด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ลูกป้อนนะครับผมตอนนี้หาค่อนข้างยากมาก
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้ว blue gold macaw นะครับผมอายุประมาณ45วันครับยังไม่เช็คเพศครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ 40,000 บาทครับ
ค่ะ
ลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับผม มีราคาลดให้อีกนิดนึงครับผม
มีเข้ามาตลอดไหมคะตอนนี้
ลูกก้อนจะมีเข้ามาเรื่อยๆเกือบทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ
พวก blue gold กระตั้วพวกนี้จะมีเข้ามาเกือบทุกอาทิตย์ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำนะครับผมอายุประมาณ 8-9 เดือน มีสีเหลือง lutino แล้วก็สีขาว albino นะครับผม มีขาวตาแดงตาดำนี่ราคาอยู่ที่ lutino นี้อยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทแล้วก็สีขาวนะ albino ตัวละ 1,200 บาทครับผม
ค่ะ cockatiel ก็มีเยอะนะคะพี่
ใช่ cockatiel วันนี้จะมีค่อนข้างเยอะมีสีเหลืองค่อนข้างเยอะเลยครับวันนี้
ค่ะ
จะมีหลายกรงมาก ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel โตพร้อมทำเหมือนกันอายุ 8-9 เดือนครับชุดนี้จะมีสีอ่อนๆค่อนข้างเยอะมีพวก white face สวยๆด้านหลัง
ค่ะ
ในถ้วยอาหารก็สวยตัวนั้นหลังค่อนข้างจะสวยมาก อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทครับผม ถ้าเป็นพวก normal ก็อยู่ 700-800 บาทครับ แต่ถ้าเป็นพวก white face ดำๆก็อยู่ประมาณ 800 เหมือนตัวขวามือพวกนั้นนะครับ
อ๋อออกมาโชว์แล้วเนี่ย
ใช่สวยสวยอยู่ครับ
เมื่อกี้อยู่ในถ้วยออกมาโชว์แล้ว
หลังก็จะสวยเป็นเกล็ด
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel โตพร้อมทำนะครับอายุ 8-9 เดือนเหมือนกันจะมีสีเหลืองแล้วก็สีขาวคละกันอยู่ครับผม ราคาก็อยู่ 1,000 ถึง 1,200 ครับผม อันนี้สวยๆหลายตัวเลยเป็นนกโต
ค่ะ
ขนเรียบสวย
สีขาวนะ 1,200
ใช่ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นนกโตพร้อมทำเหมือนกันเป็น cockatiel สี normal แล้วก็จะมีคละปนอยู่พวก white face คละปนอยู่ตัวหนึ่ง พวกนี้ก็ราคาอยู่ที่700 บาทครับ normal สีพื้นๆสวยๆเลย เผื่อใครต้องการแบบนกสีพื้นๆ normal แล้วก็ cinnamon ปนกันอยู่ครับ กำลังคึกเลย นี่โยกไปโยกมาโยกไปโยกมา
สไลด์ไปสไลด์มาเหมือนจะมาโชว์อ่ะโอ
ใช่ กำลัง้โชว์ยกปีกกลาง
มีกลางปีกสวยเลย
เป็นวัยเจริญพันธุ์ใช่ครับผม
ตัวบนน่ะเมื่อกี้ ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับพวกนี้ตัวใหญ่หมดเลย
ว่าตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกฟินช์7สีนะครับผมอันนี้จะมีหลายสีเพิ่งมีเข้ามาเมื่อวาน มีหน้าแดงหน้าดำอกม่วงอกขาว
ค่ะ
อันนี้ราคาเดิมก็อยู่ประมาณ350 บาทครับต่อตัวสีเหลืองราคา400 บาทครับ
ค่ะสีเหลืองมีน้อยนะ
สีเหลืองมีน้อยครับมีคนมาคัดทุกวันครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับผมอายุประมาณ3 เดือนนี่จะเป็นสีเขียวจริงๆหงส์หยกที่ร้านก็มีหลายกรงนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ค่อนข้างขายดีหน่อย ก็จะขายออกไปทุกวันเลยครับราคาอยู่ที่ตัว100 ถึง 120 บาทครับผม ตรงนี้จะมีน้อยน้อยตัวมีแต่สีเขียวสีพื้นอย่างเดียว
ค่ะ
นั่นก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์อายุประมาณ2 เดือนนะครับผมยังเป็นนกรุ่น
ค่ะ
อันนี้ก็มีหลายกรงครับอันนี้ราคาตัวละ100 บาทครับผม
ถ้าเป็นนกรุ่นก็คือ100
ใช่นกตัวน่ะก็120 บาทครับมันมี100
ค่ะ
ถึง 150 บาทครับผม
ชอบสีไหนเลือกกันได้เลยนะ
ใช่ครับผม
มีเข้ามาตลอดนะพี่หงหยก
ที่ร้านมีทุกอาทิตย์ครับอาทิตย์หนึ่งเป็นร้อยๆตัวครับผม
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นสีอ่อนๆนวลๆหน่อยครับจะเป็นสีขาวฟ้าโทนฟ้าอ่อนๆครับผม
ค่ะ สีขาวนะ ค่ะ
อันนี้ก็ราคาตัวละ100เหมือนกันแล้วก็จะปนเลิฟเบิร์ดอยู่
<laughs> โน่นเลิฟเบิร์ด
จะมีเลิฟเบิร์ดปนอยู่ครับผม
สีสดๆข้างหลังอ่ะ
ใช่
เลิฟเบิร์ดเท่าไหร่อ่ะพี่
เลิฟเบิร์ดก็ตัวละ300ครับผม
ค่ะทำไมมาอยู่รวมกันอ่ะ
อันนี้จะโตจากลูกป้อนครับแต่จะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ก็เลยมาใส่รวมกลัวนกโตจะกัดเขา
อ่า แล้วหงหยกนี้เท่าไหร่นะพี่
หงส์หยกตัวละ100ครับผมอายุประมาณ2 เดือนกว่าๆครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นกระจอกชวานะครับผมนี่จะเป็นสี normal สีพื้นเป็นสีดำอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ150
ค่ะ
บาทครับกระจอกชวาที่ร้านก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ครับแล้วก็มีหลายสี
ค่ะ
มีหลายกรง ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระจอกชวานะครับผม จะมีคละสีกันอยู่จะมี silver แล้วก็จะมีสีดำสี normal นะครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ150ถึงตัวละ200 บาทครับผม
สีขาวก็โอนตินนะคะ
หมดไปแล้วครับผมหมดไปตั้งแต่เมื่อวานโอนตินจะแพงสุดตอนนี้ขายอยู่หน้าร้าน250ครับผม
ราคาเท่าไหร่อ่ะ ค่ะแล้วสีขาว
สีขาวกับ silver ตัวละ200ครับผม
ค่ะแต่ลูกค้ามาเลือกสีขาวกับ
แล้วมี
silver ไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่กับโอนตินใช่ครับผม
โอวัลติน ค่ะ
แล้วแต่ silver กับสี normal ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกโตนะปากแดงแปรดเลย
พร้อมทำพันธุ์
ใช่ครับผมพร้อมทำพันธุ์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วอิเล็กตัสอายุประมาณ4 ปีนะครับเป็นเพศเมีย ราคาอยู่ที่ 18,000 บาทอันนี้ก็ค่อนข้างจะดุหน่อยนี่ครับฉกทันที ยิ่งกว่างูเห่า ฉกทันทีเลย
ค่ะดุเหรอ
ดูครับนี่
ทำไมดุล่ะลูก
ซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ได้
อ้าวแล้วเขาจะดุกับคู่เขาไหมเนี่ย
ไม่ต้องหาตัวผู้ที่อายุเยอะกว่าครับ
อ๋อ
ถึงจะข่มก็ได้ครับผม
ค่ะโอ้ ราคาเท่าไหร่พี่
ราคา 18,000 บาทครับนี่ดูตาเขาซะก่อน
ค่ะ
มาละมาละ
<laughs> แล้วตัวเมียไม่มีเหรอคะไอ้ตัวผู้
ตัวผู้ไม่มีครับเพิ่งขายไปเหมือนกันครับ
ตัวผู้เท่าไหร่พี่
ตัวผู้ขายไปอยู่ประมาณ 15,000ครับผม
ตัวเมียเท่าไหร่นะ
ตัวเมีย 18,000ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะพี่เนี่ย
ตัวผู้อายุประมาณ 4-5 ปีเหมือนกันครับผมนี่ก็จะเป็นนกหงส์หยกอังกฤษนะครับผมอายุประมาณ2 เดือนถึง 3 เดือนครับยังเป็นลูกนกอยู่
โอ้ลูกนก
อันนี้ก็เหลือค่อนข้างน้อยว่ามีลูกค้ามาคัดทุกวันเลย
ค่ะ
รุ่นนี้ก็จะใหญ่กว่านี้ เกือบเท่าตัวนะครับอันนี้ยังไม่ผลัดขนเลย
อ๋อ
พอยก็ยังเล็กๆใช่ครับ2
2 เดือน
เดือนกว่าๆครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ400 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้จะเหลือน้อยแต่ว่าอังกฤษก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆกับทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะวันนี้เหลือน้อยนะ
ใช่วันนี้เหลือน้อยครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วลิงเน็กนะครับผม
ค่ะ
ยังไม่ทราบเพศอายุประมาณ1 ปี
ค่ะ
ตาเริ่มเป็น2 ชั้นแล้วแล้วก็ อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 6,000 บาทครับผม
สีขาว
ราคาไม่แพงใช่ครับสีขาวอาจจะเลอะๆหน่อยเพราะว่าจะมีโดนผลไม้
<laughs> ค่ะ
ที่ใส่ผลไม้ก็ห่างก็จะเป็นเลอะๆหน่อยครับผม
โอ้ยตรงหน้าอกนั่นนะคือไม่ใช่สีชมพูนะ
ออกชมพูอันนี้ไม่ใช่ชมพูครับจะเป็นสีของไบโอวิตามินใช่ครับผมสีของวิตามินนะครับ
วิตามิน ค่ะ โอ้
เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดว่ามันจะเป็นสีชมพูสีแดง
ย อลิงเน็ตสีชมพู <laughs> แต่ถ้าสีชมพูเขาก็สวยนะ <laughs> ไม่ถ้าเขามีสีชมพูไงเขาก็สวยนะเนี่ย
มันไม่มี ใช่ ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck นะครับผมอายุประมาณปีหนึ่งเหมือนกันอันนี้จะมีเหลือสีเหลืองกับสีขาวอยู่
ค่ะ
อันนี้สีเหลืองอยู่ที่ตัวละ 5,500 บาทครับส่วนสีขาวอยู่ที่ตัวละ 6,000 บาทอันนี้ยังไม่ทราบเพศเพราะอายุเกือบปี
ค่ะ เกือบป
แต่ตัวสีขาว
ี
น่าจะอายุเกินแล้วเพราะว่าตาสองชั้น
อ๋อ
สีขาวสวยนกค่อนข้างอ้วนมาก
ฤดูการถัดไปที่จะถึงนี้ปลายปีนี้
ฤดูหนาวครับใช่ครับผม
พอจะเข้าคู่ได้ไหมนะพี่หรือว่ายังเล็กไป
น่าจะได้ครับสีขาวน่าจะเป็นนกโตแล้ว แต่สีขาวมีโอกาสเป็นตัวเมีย
ค่ะ
เพราะว่าปากเขาจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่จะมีโอกาสเป็นตัวเมียประมาณ
ดู
80% เท่าที่ดูนะครับ
ค่ะ แล้วเพศผู้กับเพศเมียจริงๆ ringneck ราคาต่างกันไหมพี่
เพศผู้จะราคาสูงกว่าครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เพศเมียจะมีค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ringneck
ค่ะ
แต่จะเป็นบางสีด้วยบางสีก็จะตัวผู้เยอะ
ค่ะ
บางสีก็ตัวเมียน้อยตัวผู้เยอะสลับกันก็มีครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น นกแก้ว blue head Pionus นะครับผมจะเป็นนกอายุประมาณ 3-4 ปีนกพร้อมผสมพันธุ์อันนี้เริ่มป้อนปากกันแล้ว
ค่ะ
เพศผู้เพศเมียราคาอยู่ที่ 30,000 บาทครับผม
มีใบเช็คเพศไหม
ชุดนี้มีใบเช็คเพศครับผมจะมีอยู่หลายคู่เลยอันนี้จะมีเป็น10
ค่ะ
คู่นะครับผม
อ๋อมีเยอะนะ
มีเยอะครับผม
ค่ะรับไปนี่ก็คือมีรังเพาะไว้เขาเตรียมได้เลยนะเนี่ยพี่
ใช่ครับเตรียมรังเพาะได้เลยครับ
ค่ะ มีหลายคู่นะคะ
ใช่มีหลายคู่ครับ ตัวอยู่ไม่นิ่งเลย
<laughs> อันไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้นั่นน่ะที่ปีนๆอยู่นะ
อ่า
ไอตัวเมียอยู่นี่ตัวเมียจะสีซีดๆหน่อย
ค่ะตัวผู้สีเข้มกว่า
ใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็น red face pineapple นะครับผม
ค่ะ
อันนี้ค่อนข้างจะแดงนิดนึง
ค่ะ
ก็เนี่ยขนก็กำลังเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวผลัดขนอีกทีก็จะแดงกว่านี้อีกเยอะครับผม
ค่ะ
อันนี้ยัง
เป็นคู่กันเหรอ
ไม่ทราบเพศอันนี้ไม่ทราบเพศครับอันนี้ตัวละ 5,000 บาทครับผม
อ๋อยังไม่ทราบเพศค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างแดงมากดูเริ่มขอบตาจะเริ่มแดงแล้วครับผม
ยังไม่ทราบเพศนะ แล้วยังไงถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เพศผู้เพศเมีย
ก็เดี๋ยวเช็คเพศให้ได้ครับผมมันจะมีชุดหลังๆมาอีกแต่ยังเป็นลูกป้อนอยู่เพราะว่าเดี๋ยวรอดูสีก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเช็คเพศนี่ทราบเป็นเพศผู้เพศเมียราคาเขาจะเป็นไงคะพี่
ก็ขายที่ร้านก็ขายอยู่ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นนกกระตั้วมีเดียมนะครับผมอายุประมาณ4 ปีเป็นเพศผู้
ค่ะ
พูดได้แล้วก็ค่อนข้างเชื่องแต่ว่าแล้วแต่อารมณ์
อ่า วันนี้อารมณ์เป็นไงลูก
อันนี้อารมณ์ดีนี่โชว์ปีกโชว์ความหล่อนี่โอ้
อ๋ออารมณ์ดี โอ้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 โชว์โชว์โอ้ย
ยชอบไปเกาให้นวดครับ
โอ
อันนี้ราคาอยู่ที่
้
30,000 บาทครับผม
ค่ะเท่าไหร่นะ
ตัว30,000 บาทครับผม
30,000 นะคะพร้อมใบเช็คเพศนะพี่
ใช่ครับผม อันนี้ไม่ต้องเช็คเพศครับเพราะว่าพวกกระตั้วพวกนี้ดูตาได้ครับ
ค่ะ
เอาไฟส่องตาก็ได้แต่เนี่ยมันอายุ4
อ๋อ
ปีแล้วก็จะเป็นตัวเมียอายุ4
อ๋อแต่
ปีนี่ตาจะแดงแปร๊ดเลยใช่ครับผม
ตาจะแดง อันนี้ไม่แดง
ใช่ครับกระตั้วดูตาได้ครับพวกนี้
ก็เป็นเพศผู้ ค่ะ
บางชนิดแทบไม่ต้องเช็คเพศเล้ย
โอ โชว์โชว์โชว์หน่อยเงยหน้าหน่อยสิคะ
โอ้โชว์ปีกด้วยโอ้เก่งมากโอ้เก่งจังเลย
โอ้โอ้โอ้
เก่งจังเลย
<laughs> อารมณ์ไหนอะลูก
ผีเข้าผีออก แต่พูดได้แต่น่ารักขี้อ้อนครับ
พูดอะไร
ก็เรียกพ่อจ๋าสวัสดีอะไรพวกนี้ได้
พ่อจ๋า นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์โชว์ลูกอะไรอ่ะอาการอะไรเนี่ยกลมไปแล้วตอนเนี้ย
ขนสวย
ข้างในเหลือง
ปีกไม่ ได้ขีบเลยครับข้างในเหลืองขนสวยคลิปไม่มีตำหนิ
ค่ะ ค่ะ โชว์อันไหนไหนโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
ตัวนี้ก็จะเป็น นกแก้วฮันมาคอเป็นนกแก้วขนาดเล็กนะครับผม เป็นนกแก้วขนาดเล็กเป็นเพศผู้อายุประมาณ3เดือนอันนี้เริ่มพูดได้แล้วอันนี้เรียกพ่อครับได้แล้ว
3 เดือน ค่ะ โอ้โห3 เดือนเก่งแล้ว
หนึ่งคำ พ่อครับแล้วนี่จะเริ่มสวัสดีแต่ก็ยังป้อนเสริมอยู่ครับ
อืมค่ะ ค่ะ
กินเองได้แล้วอ้วนตับเลย
อ่า
อันนี้กินทานตะวันได้แล้ว
<laughs> คุยได้แล้วนะพูดเก่งแล
เริ่มพูดได้แล้วครับผม
้วค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ 16,000 บาทครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น นกกระตั้วพร้อมทำนะครับผมเป็นกระตั้วอัมเบล่าอายุประมาณ4ปีอันนี้เป็นนกนำเข้าตัวเมียก็ตาแดงแป๊ดๆเลยถ้าอยู่กลางแดดจะเห็นเลยว่าจะเป็นตาเป็นสีทับทิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเข้มเนี่ยตัวเมียอยู่ด้านล่างครับ
โอ
นี่
้
แต่กลางคืนนี้จะคึกมาก
ค่ะ
เช้าๆก็จะร้องแบบคึกตีปีก คือเขาป้อนปากกันทุกวัน
อ่ะ
และช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูของเขา
อันนี้ยังไงพี่รับไปนี่พร้อมทำพันธุ์เหรอ
ค่อนข้างคึกหน่อย ใช่อันนี้ไปก็คือเอาลูกค้าสามารถเอารังแขวนได้เลยตอนนี้เหลือ2คู่นะครับผม
ค่ะ
เหลืออยู่2คู่ราคาคู่ละ 65,000 บาทสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งก็มาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ รับไปก็พร้อมที่จะทำพันธุ์นะไปปรับสภาพกับเขาอีกนิดนึง
ใช่ทำพันธุ์ได้เลยนี่อ้วนปั๊บเลยใช่ครับผม
ค่ะ
ตัวเมียตา
ฤดูกาลนี้น่าจะได้เนาะ
ใช่เพราะว่าตัวเมียกำลังถ่ายขนใหม่ก็
ค่ะ
ถ่ายขนเสร็จประมาณเดือนนึงก็น่าจะ ได้ไข่พอดีผมว่านะ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระตั้วอีกชุดหนึ่งครับผมอันนี้ตัวเมียตายังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แต่ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ทั้งสองตัว
อ่า
ค่อน ข้างโตมาก
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 65,000 บาทเหมือนกันครับผม
ค่ะที่ว่ามีสองคู่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ ไม่ค่อยเชื่องแล้วนะพี่เขาพร้อมที่จะทำพันธุ์นะ
อันนี้ไม่ค่อยเชื่องครับใช่ครับเป็นนกที่สำหรับทำพันธุ์อาจจะเลอะผลไม้นิดนึงครับผมแต่นกตัวใหญ่อ้วน
ค่ะ
กินทุกอย่างครับทานตะวันถั่ววอลนัทอะไรพวกนี้กินหมดเลย อันนี้ก็อายุประมาณ3ปีกว่าๆ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาใหญ่แฟนซีนะครับผมจะเป็นเกล็ดแก้ว
ค่ะ
นี่ราคาอยู่ที่ตัวละ500 บาทอันนี้ก็มีเสียงขันอยู่ มีกุก2กุกครับผมที่ปนกันอยู่
ค่ะ
ลูกค้าสามารถก็มาคัดเลือกได้ครับ เกล็ดแก้วสวยๆหลายตัวแต่บางตัวหางก็อาจจะเย็นๆหน่อย
ค่ะ
เป็นนกโตครับอายุประมาณ6เดือน 6-7 เดือนแล้ว
ตัวละ 500นะคะ
ใช่ครับตัวละ500ก็จะมีด่างนะตัวนี้สวยอยู่ตัวขนกำลังขึ้นเป็นลูกนก
ค่ะ
ด่างสวยมาก เข้าไปแอบแล้ว ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาเทศ เขาเทศเขาแขกด่างนะครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ100 บาทนะครับผม
ค่ะ
อันนี้มีค่อนข้างให้เลือกเยอะเป็นเกือบ100ตัวเลยครับที่ร้านก็จะมีเข้ามาเกือบทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ ตัวละ100 นะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ชุดนั้นก็จะเป็นนกโรบินนะครับตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะครับผม
ค่ะ
เป็นนกเก่า แต่ซูมเข้าไปใกล้ๆอาจจะดิ้นนิดหนึ่ง
ค่ะตื่นอยู่นะ
นั้นราคาอยู่ที่ 1,500 บาทใช่ครับมีทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวเมียขายอยู่ 1,000 บาทครับผม
แล้วจะมีเข้าใหม่ไหมพี่
มีเข้ามาเดี๋ยวต้องรอนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ
โรบินที่ร้านก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นฟอร์พัทนะพี่
ใช่ถัดมาด้านขวามือก็จะเป็นฟอร์พัสจะมีสีพื้นๆสีเขียวสีฟ้าพาสเทลอะไรพวกนี้ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่คู่ละ600
ค่ะ
500 600 ฟอร์พัสจะราคาถูกเดี๋ยวนี้ครับสีพื้นๆก็จะถูกหน่อย
ค่ะ อ่า คู่นี้เท่าไหร่พี่
คู่นี้ก็จะเป็นพวก pastel dilute อันนั้นคู่ละ 1,000 บาท
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นพวกพาสเทลพวกตาแดงพวกนี้ fallow
ค่ะ
อันนี้ก็คู่ละ 1,000 บาทเหมือนกันสวยๆเลยครับผมเหลืองๆจะมีหลายคู่เลยครับ
ค่ะ อ่า
ฟอร์พัสจะมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะถัดไปนั่น
เนี่ยครับถัดไปก็มีเชื่องๆก็มีครับสวยๆคู่ละ
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่คู่เนี้ย
1,000 เหมือนกัน
ค่ะ ร้านก็จะเปิดวันพุธ
เปิดตั้งแต่วันใช่ครับพุธถึงอาทิตย์นะครับผมร้านเปิด 5 วันใช่ครับผม
ค่ะ พุธถึงอาทิตย์เลยนะ ค่ะก็จะอยู่ที่จตุจักร2มีนบุรีนะอยู่ตรงขาออกไปทางสุวินทวงศ์
มีนบุรีใช่ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ เพจก็คือร้าน
ร้านอันดามันนกสวยงามจตุจักร2มีนบุรีครับผม
ค่ะก็สามารถติดตามได้ที่เพจนะคะ
ใช่ครับผม
คู่นี้เท่าไหร่อ่ะพี่
คู่นั้น600 บาทครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ และพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยมองกล้องสินู่นกล้องอยู่นู่น เอ้ามองกล้องนู่น